ประนดน้อมขอกราบกรานอาจารย์ใหญ่ผู้ซึ่งให้ได้เรียนรู้ทุกสิ่งสรรท่านอุทิศทั้งใจกายไม่จีรัง ประดุจดังแสงประทีปส่องนำทาง อุทิศกายให้ลูกศิษย์ได้เรียนรู้ เป็นคุณครูไม่พร่ำบ่นไม่โหยหา มอบความรู้และเสริมสร้างเอกวิชา เหลือคณาบุญคุณล้นมากมายเอ่ย ศิษย์ซาบซึ้งพระคุณครูเชิดชูนัก ได้ประจักษ์คุณความดีทุกสิ่งนี้ ขอให้ท่านเดินทางสู่สุขาวดี ส่งครูนี้สู่สวรรค์นิรันดร์เทอม ขอสดุดีผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายชื่ออาจารย์ใหญ่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดังนี้ หนึ่ง อาจารย์ใหญ่กัญชพิษพงศพรักษ์ สอง อาจารย์ใหญ่กิติคชคง สาม อาจารย์ใหญ่เกลื่อนทองจันแก้ว สี่ อาจารย์ใหญ่เกลื่อนพรมขน ห้า อาจารย์ใหญ่โกมาศคเนสม หก อาจารย์ใหญ่ข้องทองดี เจ็ด อาจารย์ใหญ่คิดจันซุย แปด อาจารย์ใหญ่จริยาวิจิตรสงวน เก้า อาจารย์ใหญ่จวงหนูดำ สิบ อาจารย์ใหญ่จ้วนขวัญหวาน สิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่จันหงแซ่หวู่ สิบสอง อาจารย์ใหญ่จำเนียนทนคง สิบสาม อาจารย์ใหญ่จำเนียนเวชพันธ์ สิบสี่ อาจารย์ใหญ่จำเริญเรืองรอด สิบห้า อาจารย์ใหญ่จิตตาแห่งหาน สิบหก อาจารย์ใหญ่จุท่านปานขาว สิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่เจียนทุ่งคาใน สิบแปด อาจารย์ใหญ่เฉียบพึ่งสุข สิบเก้า อาจารย์ใหญ่ชมพูนุชสวัสดี ยี่สิบ อาจารย์ใหญ่ช้างจูแซ่ลี ยี่สิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่ชันจันแจ่มศรี ยี่สิบสอง อาจารย์ใหญ่ชัยเศรษฐ์นินพันธ์ ยี่สิบสาม อาจารย์ใหญ่ชูชาติสุขใส ยี่สิบสี่ อาจารย์ใหญ่ชัยวุฒิอชิตกุล ยี่สิบห้า อาจารย์ใหญ่ทิติวิทย์ลิมปนสิน ยี่สิบหก อาจารย์ใหญ่ดารุณีสุทธิวิภากร ยี่สิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่ดับไมละเอียด ยี่สิบแปด อาจารย์ใหญ่ถาวรลักทอง ยี่สิบเก้า อาจารย์ใหญ่ทวิต แก้วอินสวน สามสิบ อาจารย์ใหญ่ทิน บุตรบง สามสิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่ธรรมฐานิต พายพันธ์ สามสิบสอง อาจารย์ใหญ่นริศลา ชูสิริ สามสิบสาม อาจารย์ใหญ่ณัฐนันท์ สุวรรณภูมิ สามสิบสี่ อาจารย์ใหญ่นิตยา รอมลี สามสิบห้า อาจารย์ใหญ่นิพร ภูลยิ่ง สามสิบหก อาจารย์ใหญ่นิพา รอดงาม สามสิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่นิรันดร์ ดุลยรัตน์ สามสิบแปด อาจารย์ใหญ่แนบ ตาชัย สามสิบเก้า อาจารย์ใหญ่บุญสอง ชูนครพัฒน์ สี่สิบ อาจารย์ใหญ่บุญมา พันเลิศ สี่สิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่ประกอบ อุไรรัตน์ สี่สิบสอง อาจารย์ใหญ่ประคอง ทิพยอดศรี สี่สิบสาม อาจารย์ใหญ่ประคองชาติ แสงทอง สี่สิบสี่ อาจารย์ใหญ่ประจวบ บุญสิทธิ์ สี่สิบห้า อาจารย์ใหญ่ประทีป มณีรัตน์ประเสริฐ สี่สิบหก อาจารย์ใหญ่ประภาส ยอดอุดม สี่สิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่ประมวล ห่วงกลจักร สี่สิบแปด อาจารย์ใหญ่ประวัติแซ่ลู่ สี่สิบเก้า อาจารย์ใหญ่ประวัติ โสพล ห้าสิบ อาจารย์ใหญ่ประสิทธิ์ แสงใส ห้าสิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่ประเสริฐ โรจนครินทร์ ห้าสิบสอง อาจารย์ใหญ่ปราณี รัตนเสวี ห้าสิบสาม อาจารย์ใหญ่ปีชาพล จิรพันธ์ ห้าสิบสี่ อาจารย์ใหญ่ปียา คำเจริญ ห้าสิบห้า อาจารย์ใหญ่ปลื้มจิต ชูเพชร ห้าสิบหก อาจารย์ใหญ่พดุงจุมพล ห้าสิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่พระราชวิสุทธิกวี ทัศน์ อ่อนดำ ห้าสิบแปด อาจารย์ใหญ่เพลงเกตด้วง ห้าสิบเก้า อาจารย์ใหญ่ไพโรจน์ บุญประเสริฐ หกสิบ อาจารย์ใหญ่พานุรักษ์ แสงทอง หกสิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่พินโย เสียงดัง หกสิบสอง อาจารย์ใหญ่มณีรัตน์ ปลื้มพัฒน์ หกสิบสาม อาจารย์ใหญ่มนัส สิริพัฒนดิลก หกสิบสี่ อาจารย์ใหญ่มอม วงจันทร์ หกสิบห้า อาจารย์ใหญ่มาโนช พนะอัมพล หกสิบหก อาจารย์ใหญ่มาโนช โอกรณี หกสิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่ไม้ ช่วยนอก หกสิบแปด อาจารย์ใหญ่ยกเฮ่ง เวชพันธ์ หกสิบเก้า อาจารย์ใหญ่ยุพิน ภูลเอียด เจ็ดสิบ อาจารย์ใหญ่ระพล เหลียวพัฒนพงศ์ เจ็ดสิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่รัฐ บุตรพรหม เจ็ดสิบสอง อาจารย์ใหญ่ลั่น ดวงภักดี เจ็ดสิบสาม อาจารย์ใหญ่ลี่ แท่นทอง เจ็ดสิบสี่ อาจารย์ใหญ่ไล่ พมรานนท์ เจ็ดสิบห้า อาจารย์ใหญ่วรณัฐ จิรวัฒนานุศาสตร์ เจ็ดสิบหก อาจารย์ใหญ่วร ยางสูง เจ็ดสิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่วัน ชัยชนะ เจ็ดสิบแปด อาจารย์ใหญ่วาสนา ปัญญาวิภาค เจ็ดสิบเก้า อาจารย์ใหญ่วินิต จริงจิต แปดสิบ อาจารย์ใหญ่วิโรจน์ ชีวรุโนไทย แปดสิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่วุฒิ เพียรชอบ แปดสิบสอง อาจารย์ใหญ่วุ่น ทองคำ แปดสิบสาม อาจารย์ใหญ่เวียง ชูคดี แปดสิบสี่ อาจารย์ใหญ่สงกรานต์ บุญช่วย แปดสิบห้า อาจารย์ใหญ่สงบ ประทุม แปดสิบหก อาจารย์ใหญ่สมกิจ เลี่ยนแก้ว แปดสิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่สมจิต บุญนะ แปดสิบแปด อาจารย์ใหญ่สมนึก หนูอินแก้ว แปดสิบเก้า อาจารย์ใหญ่สมบูรณ์ บุญเรื่อง เก้าสิบ อาจารย์ใหญ่สมบูรณ์ สิทธิพันธ์ เก้าสิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่สมบูรณ์ อิสโม เก้าสิบสอง อาจารย์ใหญ่สมมาตร ณรงค์กูล เก้าสิบสาม อาจารย์ใหญ่สมศรี ยุวศิลปิน เก้าสิบสี่ อาจารย์ใหญ่สวาท คุ้มภัย เก้าสิบห้า อาจารย์ใหญ่สวาท จงภักดี เก้าสิบหก อาจารย์ใหญ่สวิง บุญธรรม เก้าสิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่สหมิตร โคสิตาพล เก้าสิบแปด อาจารย์ใหญ่ส่อง ภูนศรี เก้าสิบเก้า อาจารย์ใหญ่สันติสุข รังสิริรักษ์ หนึ่งร้อย อาจารย์ใหญ่สากล จินา หนึ่งร้อยหนึ่ง อาจารย์ใหญ่สิทธิชัย แซ่หลี หนึ่งร้อยสอง อาจารย์ใหญ่สุคน ทรฤทธิ์ หนึ่งร้อยสาม อาจารย์ใหญ่สุคน สุขสวัสดิ์ หนึ่งร้อยสี่ อาจารย์ใหญ่สุจินต์ แสงเอี่ยม หนึ่งร้อยห้า อาจารย์ใหญ่สุชัด แซ่ฉิน หนึ่งร้อยหก อาจารย์ใหญ่สุจิ เสนกูล หนึ่งร้อยเจ็ด อาจารย์ใหญ่สุดา ภูลยิ้ม หนึ่งร้อยแปด อาจารย์ใหญ่สุพจน์ ฤทธิชัย หนึ่งร้อยเก้า อาจารย์ใหญ่สุภาพ ฟิตประยูร หนึ่งร้อยสิบ อาจารย์ใหญ่สุมน บุญราศี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่สุมาลี จันดียิ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง อาจารย์ใหญ่สุรินทร์ อีชโรจน์ หนึ่งร้อยสิบสาม อาจารย์ใหญ่สุวณี นุตตริยทัศน์ หนึ่งร้อยสิบสี่ อาจารย์ใหญ่เสรี โง่สุวรรณ หนึ่งร้อยสิบห้า อาจารย์ใหญ่ไสว พัฒโน หนึ่งร้อยสิบหก อาจารย์ใหญ่หวน พันเทีย ห หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อาจารย์ใหญ่อภิญญา พรหมจินดา หนึ่งร้อยสิบแปด อาจารย์ใหญ่อมร สุทธิพันธ์ หนึ่งร้อยสิบเก้า อาจารย์ใหญ่อารี ภู่สากล หนึ่งร้อยยี่สิบ อาจารย์ใหญ่อัมพร คงทองสม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อาจารย์ใหญ่อัมพันธ์ ลัคโนกิจ ขอสดุดีผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์